เราจะพาทุกคนไปชมวิวข้างบนกันนะครับผม
ไปชมสถานที่อันยาวไกลโดยจะเริ่มจาก
อันนี้คือการมาสวนสุขเพื่อที่จะเล่น
เพื่อที่จะเล่น
ชิงช้าโยกนะครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าตรงขาเดินกลับแล้วกัน
ตรงนี้ไปถึง ตรงไหนวะ จอดไหนวะ
นั่นแหละสักที่หนึ่งในโลกใบนี้นะครับผม